ยกอกอึ๊บลงมือลง ตามระเบียบพัก
ทีมที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพรเนี่ยโดยตำแหน่งนะครับท่าน มีความตั้งใจนะครับที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ในจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมา จังหวัดชุมพรตั้งวง มาจากการดื่มสุราหรือทานอาหารร่วมกันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ท่าน สถานประกอบการ โรงงาน และร้านอาหารและสถานที่ต่างๆในจังหวัดชุมพร แต่ละโต๊ะจะห่างกัน อย่างน้อยนะครับอย่างน้อย2 เมตรอาหารก็ต้องมีจุดยืนรอรับเข้าคิวนะครับมีการแนะนำได้มีการตรวจเพื่อเน้นย้ำรวมทั้งแต่ละโต๊ะนะครับ ไม่ควรนั่งเกินปฏิบัติจนทำให้ตามเส้นทางที่ได้กำหนดไว้แล้วนะครับโดยเฉพาะร้านอาหารก็ไม่มีการจำหน่ายสุรา ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในจังหวัดชุมพรที่มี ทางผู้ที่เป็นดีนะครับที่มี3ชั้นนะครับ3ชั้นอยู่ในอันเดียวกัน นอกเหนือจากนั้นนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็ให้
หมดแถวตรง แสดงความเคารพรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพรตรงหน้ายัด ยกอกอึ๊บ
แจกเครื่องราง ไม่รอแล้ว แจกเครื่องราง ของขลัง นะครับแจกเครื่องรางของขลังเอาแถวนี่อย่าเพิ่งเลิกแถว เมื่อกี้ไปรวมแถวด้วยป่ะไปโอ้นี่ได้สารวัตรช่วยรองทหารตั้งแถวไม่เป็น ร้องเหรอ ผมพี่เขา
ยักเลย
ไม่จะบอกจะได้ทำ
เจ้าของร้านเหรอคะ
แต่นี่ ส่วนใหญ่เขาดูเลยว่าตรงไม่ตรง
ชนะ
ถ้าไม่ตรงมาแนะนำ นี่ส่วนแนะนำก่อนนะ นี่ เอานักข่าวมาโปรโมทร้านให้นะ
ค่ะ
คนจะได้เห็นว่าชุมพรเนี่ยปลอดภัย อันนี้ใช้ได้จริงนะ
ใช้ได้จริงค่ะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ค่ะถ้าตาม
ลองดูไหม
อ๋อไม่ได้ฉีดใส่ตัว
ที่แต่โควิดลง แต่ถ้าโควิดน้อยลงร้านก็จะเปิดมากขึ้นมากขึ้นทีนี้ก็จะอยู่ได้เหมือนกัน
ของเราจะ
เรา
ส่วนใหญ่แล้วอันนี้ ของชาบูจะมีที่ล้างมือ
เจ้าของเดียวกันไม่เป็นไร
แค่ที่ล้างมือค่ะเพราะว่าชาบูต้องให้ล้างมือ
เข้ามาชมหน่อยเข้ามาชมหน่อย คนนึงก็มีคนเดียว4 คนนะฮะช่วยกันช่วยกัน ถ้าเกินก็อาจจะต้องหาทางที่จะต่อโต๊ะก็ได้นะ ผมกลัว ทุกร้านเปิด ก็3 เดือนผมไม่เคยกินร้านอาหารเลย เหงามากเลยมาอยู่ ร้านนี้ไม่ค่อยมีคนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวโลกมีอะไรอร่อยอ่ะ
เป็ดย่างค่ะ
เดี๋ ยวน้องเดี๋ยวให้ โอ้เยี่ยมเยี่ยม ต้องลองเดี๋ยว โอ้
อันนี้
อันนี้ลงไปหน่อยกลับบ้าน แต่ไม่ให้นั่งที่ร้านนะครับไม่ให้นั่งคือว่าแขกให้นั่งเอง ดูอะไรดีอ่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกทะเลอร่อย
ภารกิจในคืนนี้นะฮะในการตรวจแนะนำร้านอาหารผู้ประกอบการวันนี้ครับ
ครับวันนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้กรุณามอบหมายให้ ผู้แทนส่วนราชการทั้งพลเรือนตำรวจและทหารนะครับได้ออกมาตรวจแนะนำสถานประกอบการโดยเฉพาะร้านอาหารนะครับ ซึ่งอาจจะมี ผู้ใช้บริการที่มาใช้ที่ร้านเนี่ยครับซึ่งขั้นพื้นฐานทุกร้านจะต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดโดยการใช้วัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ทางคนที่มาในร้านต้องมีการบันทึก นะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่ทางจังหวัดได้กำหนดนะครับ เป็นมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ซึ่งทุกร้านที่ในเมืองชุมพรนะครับ ก็ได้ปฏิบัติตามที่ทางผู้ราชการได้กำหนด ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันนะครับ ซึ่งได้ให้ทางชุดวันนี้ที่มาตรวจเนี่ยแนะนำแล้วก็ทางที่ตรวจแล้วก็ทางร้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะป้องกันช่วยในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะในร้านอาหารนะครับ ซึ่งอยากจะให้ พี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการนะครับ ได้กรุณาปฏิบัติตามมาตรการของตนเอง ซึ่งทางร้านเนี่ยเขาพร้อมที่จะดูแลในการแพร่ระบาดอยู่แล้ว ซึ่งจะทำให้ผู้ติดเชื้อของจังหวัดชุมพรเนี่ยน้อยลงนะครับ เหมือนที่ผ่านมา